สวัสดีครับ วันนี้จะพาชม Ford Everest นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ นี่ก็จะเป็นใบสเปคราคานะครับว่ามีอะไรบ้าง ด้านหลัง ถือว่าสวยดีครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นท้าย ไฟฟ้า อ๋อได้ไฟฟ้าด้วย เข้าดูข้างในกันครับ ข้างในก็เป็น จอตรงกลางครับคล้ายๆเทสลาเลยครับ ภายในก็นั่งขวางนั่งสบายครับ เดี๋ยวลองนั่งดูให้ดูนะครับ โอ้บันไดก็มีบันไดด้วยนะครับ <coughs> มาดูว่าข้างหลังเป็นไง ก็กว้างขวางดี ปิดประตูแน่นด้วยครับตอนนี้ ข้างหลังก็กว้างสบายมี7ที่นั่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเครื่อง 2,000 Turbo เดี่ยวนะครับ อันนี้เป็นช่องชาร์จนะครับ จะมีทั้ง Type C ทั้ง USB A นะครับ ก็ รับชมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม